ขอเรียนเชิญมิตรจินตนาชี้แจงนะครับ เป็นตัวแทนคุณครูโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ ได้ให้เกียรติอ่านบทกวีสดุดีครูเกษียณครับ ขอเรียนเชิญมิตรจินตนาครับ
ครูศักดิพัทธ์ อัชฌาสัย
ใจจากครู ครูที่ควรค่า
พระวรสารจากนักบุญลูกา
10 9 8 7 ถึง 1 นะครับ พอนับถึง 1 ปุ๊บคณะภราดาทั้ง 4 ท่าน 2 1 เชิญคณะภราดาสัมผัสลูกบอลครับ
ต่อยอดไปถึงการประกวดได้รางวัลระดับประเทศมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ไปประกวดมันก็ไม่ถึงกับประเทศครับอาจจะแบบจังหวัดเป็นงานประมงน้อมเกล้าครับตอนนั้นได้ที่2มาครับ
อืมเป็นจังหวัด ที่สอง
และจากที่ผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คืออีกหนึ่งบทบาทและหน้าที่ของมัสยอดเองครับนอกจากการเป็นครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษาแล้วนะครับอีกหนึ่งบทบาทหน้าที่ที่มัสยอดได้รับหน้าที่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีแห่งนี้นะครับตั้งแต่ครั้งแรกปีแรกที่มาเป็นครูเมื่อประมาณ 12-13 ปีที่แล้วจนถึงวันนี้คือการเป็นพิธีกรครับการเป็นพิธีกรนั้นนะครับไม่ใช่ว่ามันจะยากเกินไปจนไม่มีใครสามารถเป็นได้หรือมันก็ไม่ใช่ง่ายเกินไปที่ใครใครก็เป็นได้มันจะมีขั้นตอนมีวิธีการต่างๆหลายอย่างอาจจะต้องมีสถานการณ์บางอย่างที่เราต้องมาตั้งรับหรือมารู้กันนะเดี๋ยวนั้นเลยเราต้องแก้ปัญหามัสยอดจะนำเสนอในรูปแบบของตัวมัสยอดเองครับว่ามัสยอดเตรียมการอะไรบ้างนะครับอย่างที่เพื่อนๆแล้วก็ทุกคนเห็นในตอนต้นคลิปมัสยอดต้องมีสิ่งนี้ครับที่อยู่ที่มือมัสยอดเนี่ยเขาเรียกว่าสคริปต์มัสยอดจะถูกฝ่ายต่างๆของโรงเรียนเนาะเรียกไปคุยก่อนนะครับแล้วมัสยอดก็นำสคริปต์ที่เป็นกำหนดการเนี่ยมาแตกแยกย่อยเป็นประเด็นต่างๆเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างครับไปแล้วขั้นตอนแรกนะครับของการเป็นพิธีกรนะครับมัสยอดก็จะถูกเรียกไปประชุมก่อนประชุมคือเขาจะให้กำหนดการสิ่งแรกนะเรียกว่ากำหนดการแล้วพอมัสยอดได้กำหนดการมัสยอดจะรู้งานทั้งหมดโดยรวมว่างานเนี้ยขั้นตอนมีอะไรบ้างเริ่มจากอะไรเริ่มกี่โมงเสร็จกี่โมงนี่คือตอนแรกยังไม่มีสีสันอะไรอย่างนี้เลยนะครับเป็นกำหนดการเปล่าๆพอได้กำหนดการแล้วคุยกับเจ้าของงานเบื้องต้นแล้วเนี่ยมัสยอดก็จะเอาใบเนี้ยมาขีดมาทำความเข้าใจในแต่ละขั้นตอนด้วยตัวเองซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้ประสบการณ์หน่อยว่าแต่ละขั้นตอนนั้นเช่นหลังจากประธานเดินเข้ามาในพิธีแล้วเขาเขียนมาแค่นี้ใช่ไหมครับแต่เราก็ต้องบอกตัวเองและเขียน detail ไปด้วยว่าอย่าลืมนะว่าแต่ละงานไม่ใช่มีแค่ประธานเข้ามามันจะต้องมีคนอยู่ในที่ประชุมใช่ไหมเราก็ต้องเขียนลงไปว่าเชิญทุกคนยืนหันต้อนรับประธานเนี่ยเป็น detail ที่เราจะต้องเขียนลงไปหลังจากที่เราเขียนทุกขั้นตอนลงไปแล้วใช่ไหมครับเราก็จะเข้าสู่ประเด็นที่2คือเราจะทำสคริปต์เป็นบทพูดผู้ชมนึกออกไหมฮะเวลาเราเห็นนักแสดงไหมหรือนักร้องก็ได้เวลาเขาพูดเนี่ยเขาจะมีการแบ่งจังหวะ หายใจหรือพูดหรือร้องใช่ไหมครับเพื่อให้เราพูดแล้วชัดถ้อยชัดคำให้เราหายใจได้คล่องถูกต้องผู้ชมลองพูดยาวๆโดยต่อเนื่องโดยที่ไม่มีการหยุดพักหายใจสิครับมันจะอึดอัดใช่ไหมมันจะหายใจไม่ออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเป็นพิธีกรที่ถูกต้องคือเราต้องเขียนบทให้เสร็จก่อนต้องมีสตินะเราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองควบคุมภาวะตอนนั้นให้ได้เผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่มันก็จะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนสคริปต์เช่นมีการสลับขั้นตอนหรือสมมติเราเขียนว่าเชิญท่านนี้ขึ้นมารับรางวัลแต่วันนี้เขาเกิดไม่มาเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆก็คือเราต้องตั้งสติเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มัสยอดตกผลึกมาจากตัวมัสยอดเองอาจจะไม่ถูกต้องทุกขั้นตอนแต่นี่คือสิ่งที่มัสยอดเนี่ยเตรียมตัวมาด้วยตัวเองและที่สำคัญมัสยอดก็ใช้มาตลอด 12-13 ปีในการเป็นครูที่อัสสัมชัญธนบุรีนอกจากสอนหนังสือแล้ว และมัสยอดขอฝากไว้นะครับ การเป็นพิธีกรนั้นนะครับ จริงอยู่ว่าใครๆก็สามารถมาเป็นได้ มันไม่ได้ยากกว่าที่คิด แต่มันก็ไม่ได้ง่าย เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาตกผลึกแล้วก็สร้างสรรค์มันขึ้นมานะครับ ยังไงก็ต้องฝากผู้ชมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ช่อง NT Louis Marie ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ